เอาช่วงนี้ได้จะพาไปเล่ความเฮฮากันบ้างกับน้องๆมอเตอร์ครอสรุ่นจิ๋วนั่นเองค่ะ
นี
ซึ่งจะพาไปแล่ซีซันนักแข่งรถมอเตอร์ครอสรุ่นจิ๋วนะคะ
่
อายุ สามถึงเจ็ด ขวบค่ะ เขาลงสนามแข่งขันด้วยใจหนักโซ่นะ ด้านผู้ปกครองเนี่ยก็ต่างบอกวิธีทั้งช่วยสตาร์ทรถ
อืม
ช่วยเข็นรถแล้วก็เลยสร้างสีสันสร้างเสียงเฮฮาให้กับแบบสุดๆเลยค่ะ นี่แล้วไหมสนามแข่งขันปกติเนี่ยเราก็จะเห็นคนเยอะๆใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่ค่ะ
น่ารักจัง ใช่
นี่เป็นบรรยากาศที่สนามแข่งรถจักรยานยนต์ก็โอนโมโต้มูเทเซตำบลถาโพอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ ซึ่งเขาได้จัดการแข่งขัน Motocross and Cycle Cross นะ โดยมีนักแข่งรถจักรยานยนต์ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซีย ลงแข่งขันชิงความเร็วมากถึง สามสิบเอ็ด รุ่นค่ะ โดยไฮไลท์เนี่ยเป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ขนาด ห้าสิบซีซี มีนักบิดรุ่นสร้างเขาเรียกว่ารุ่นสร้างนะคะ
อืม
ก็คืออายุ
อืม
สามถึงเจ็ด ขวบ
เพิ่งขึ้น
ลงใช่ลงแข่งขันด้วยใจหนักโซ มีรถแข่งในจากค่ายต่างๆทางไทยมาเลลงความเร็วทางไปในจำนวน สิบสอง คันค่ะ
ถึงรู้ไหมว่าการแข่งขันในรอบนี้เนี่ยคนที่เหนื่อยมากที่สุดไม่ใช่คนขับนะคะ
ใครคะ
ผู้ปกครองค่ะเพราะว่าเวลาออกตัวไปแล้วจากจุดสตาร์ทใช่ไหมผู้ปกครองทางไลน์นั่นอย่างที่เห็นเล่นตามลูกเลยนะเพราะว่าเป็นห่วงแล้วก็จะได้แบบเป็นการสร้างสีสันความสนุกสนานเพราะว่า
เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ปกครองพอเห็นใช่ไหมลูกซ้ายขวาซ้ายขวาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไป เออลองเก็บบอกใช่ไหม
เป็นคนบอกทางเออนะคะก็เลยทำให้บรรยากาศการแข่งรถในครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็สนุกสนานนะคะบางคนเนี่ยต้องบอกวิธีขับรถในกันนะ
อืม ค่ะ
บางคนอย่างที่น้องสาวหนุ่ยบอกคือไปช่วยไปช่วยสตาร์ทรถพอบางที่ออกจากจุดสตาร์ทไปแล้วไปถึงกลางทางเห็นไหมดับ
ดับเออ นู่นแล้วไม่พอไปช่วยเลย
เนี่ย ก็ต้องไปช่วยสตาร์ทกันลาวให้เครื่องยนต์ติดแล้วก็พอเครื่องยนต์ติดแล้วปุ๊บต้องประคองไปก่อน
ช่วยเค้นกันก่อน
ใช่ให้ให้ตั้งส่งได้ก่อนอ่าอ่าอ่าโอเคไปเพื่อจะให้ได้ไปแข่งต่อด้วยความเป็นห่วงนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
เออ เอาไปลูกไปเออ อ่าไม่ใช่แต่ผู้ปกครองนะเราเห็นเลยน่ารักมากๆอดใจอีหัวเราะก็ไม่ได้
นั่นแหละบอกแล้วว่าคนที่เหนื่อยว่าการแข่งรถวันนี้ไม่ใช่คนแข่งก็คือผู้ปกครองนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นการสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะคะ
ผู้ปกครอง